สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Kukmy Family วันนี้นะคะ เราจะมาทำโดนัทจิ๋วกันค่ะ เราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งเค้กตาพัดโบก สองร้อย กรัม ไข่ไก่เบอร์สอง สี่ฟอง น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผงฟู สิบห้า กรัม นมข้นจืดคาร์เนชั่น หนึ่งร้อยสิบ กรัม น้ำมันถั่วเหลือง หนึ่งร้อย กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา และของที่ใช้ตกแต่งหน้าโดนัทค่ะ ขั้นตอนแรกนำไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย และเกลือ มาคนผสมให้เข้ากัน จนน้ำตาลละลายดีเลยนะคะ แล้วนำแป้งเค้กกับผงฟูมาร่อนลงในชามผสมค่ะ ร่อนเพื่อให้แป้งละเอียดนะคะ แล้วค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ คนแค่หมดแป้งเบาๆนะคะ แล้วตามด้วยนมข้นจืดกลิ่นวานิลา แล้วคนเบาๆมือให้แป้งเข้ากัน โดยที่ไม่ต้องคนผสมนานนะคะ ถ้านานเกินไปแป้งโดนัทของเราก็จะแน่นและจะทำให้แข็งค่ะ ซึ่งเวลาคนส่วนผสมของแป้งนะคะ ให้คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเกิดฟองอากาศค่ะ จากนั้นพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาให้นำพายมาคนเบาๆนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศก่อนหยอดแป้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องคนนานนะ ก่อนอบก็จะวอร์มเตาไว้ประมาณ สาม นาทีนะคะ เราจะนำแป้งใส่ขวดบีบเพื่อที่จะหยอดลงพิมพ์ง่ายนะคะ เมื่อเตาร้อนแล้วนะคะ เราก็จะหยอดแป้งลงไปให้พอดีหลุมเลยนะคะ แต่ละด้านนะคะ เราก็จะใช้เวลาอบประมาณด้านละ สองนาทีครึ่งถึง สาม นาที หรือแล้วแต่สีของโดนัทที่เราอยากจะได้นะคะ แล้วก็กลับด้านของโดนัทเพื่อให้สีสวยสม่ำเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาลองทำหน้าลูกเกดกันนะคะ โดยนำลูกเกดใส่ไว้ที่ฐานของพิมพ์โดนัทนะคะ แล้วเราก็จะบีบแป้งให้เสมอพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปิดฝาอบต่อด้านละสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมาตกแต่งโดนัทของเราด้วยน้ำตาลโดนัทนะคะ ซึ่งโดนัทของเราต้องพักไว้ให้หายร้อนนะคะ ให้เย็นสนิทเลยนะคะ แล้วเราก็จะหยอด filling วานิลาลงไปนะคะ หรือว่าจะเป็น filling รสสตรอเบอรี่ก็ได้ หรือถ้าทุกคนอยากได้หน้าแบบไหนไส้แบบไหน ก็สามารถนำมาใส่ได้ตามชอบได้เลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kukmy Family ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ